รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ความหมาย ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางขวา เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ ป้ายเตือนทางโทแยกทางเอกทางซ้าย เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ ป้ายห้ามจอดรถ ความหมาย ห้ามมิให้จอดรถทุกชนิดระหว่างแนวนั้น เว้นแต่การรับส่งคน หรือสิ่งของชั่วขณะซึ่งต้องกระทำโดยมิชักช้า เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ
ต้องลงไหม ต้องลงจากรถไหม ลงจากรถค่ะ ลงจากรถค่ะ มึงก็ไปอื่นเลย
ป้ายห้ามเข้า ความหมาย ห้ามมิให้รถทุกชนิดเข้าไปในทางที่ติดตั้งป้าย เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ
ต้องถ่ายเพื่อนนะพวก
ป้ายห้ามไปตรง ความหมาย ห้ามขี่รถขึ้นไปทางตรง เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ป้ายช่องเดินรถจักรยาน ความหมาย ช่องเดินรถที่ติดตั้งป้ายเป็นบริเวณที่กำหนดให้เป็นช่องเดินรถจักรยาน เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ ป้ายจอดรถยนต์ หมายถึงบริเวณที่จอดเฉพาะบริเวณรถยนต์ เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ ป้ายให้ชิดซ้าย ความหมาย ให้ขับรถผ่านไปทางซ้ายของป้าย เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ ป้ายวงเวียน ความหมาย ให้รถทุกชนิดเดินวนทางซ้ายของวงเวียน และรถที่เริ่มจะเข้าสู่ทางร่วมบริเวณวงเวียนต้องหยุดให้สิทธิแก่รถที่แล่นอยู่ในทางรอบวงเวียนไปก่อน ห้ามขับรถแทรกหรือตัดหน้ารถที่อยู่ในทางรอบบริเวณวงเวียน เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ
มันมึงดีนะ เวียนเวียน จะถ่ายวงเวียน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 
ไปเลย เวียน
เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม
เห็น
เห็นใคร ไอโมใช่ไหม เอาไม่ถือได้เห็นไอ้แจ็ค
พวกตรงไหนแล้วได้กี่ใบเนี่ย
มึงเช็ควิดีโอก่อนนานเดี๋ยวเสียราว
หนึ่ง
ไม่เสียไม่เสีย
หยุด ความหมาย รถทุกชนิดต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงให้เคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง เดี๋ยวรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างได้เลยครับ
สามสี่ เข้าไปอีก เออ ได้
เมื่อมองท้องฟ้า และหวังวันที่ดี ความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้เป็นวันใหม่นะ เมื่อแดดส่องลงมา แม้มีเมฆฝน จะเกิดรุ้งทอเป็นสายดับสลายความมืดมนสดใสในตา ถึงเวลา ฉันาใจ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและความทุกข์นั้นเบาบาง
ไม่เจ็บมือก็ไม่สู้ ก็ตัวนี้ก็ได้นะคะ
เมื่อสิ่งที่เป็น ไม่ใช่ดังที่เห็น
เขาพุ่งลาว
สุขและทุกข์ไม่ใช่ฝันและความจริงไม่แปรผันสิ่งนั้นคือคำตอบ
เลือกมันออก
เจ็บมาเพียงใด
เบรกแบบกระทันหันแต่ไม่ต้องชนนะไม่เข้าใจคำว่าต้องชน
ช้ำมาแค่ไหน
อันนี้คือผลเสียต่อการไม่ลดไม่
แต่มัน
สิ่งที่รู้ในจิตใจคือสุดท้ายในสักวันสิ่งนั้นจะผ่าน
ไม่ลดความเร็วเวลาเลี้ยว